เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุก ไม่สะดุด ต้องที่ CookieLand Shop
เอลสีเพื่อนชาวกินลองเบตทุกคนนะผมวันนี้นะก็พบกับคลิป patch นี้ปั้นอะไรดีกันประจำอัปเดตคุกกี้ครีมโซดาก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีคุกกี้ตัวไหนเนี่ยที่น่าปั้นติด top กันบ้างใน patch นี้กันนะครับจะสังเกตว่าตารางรอบนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างที่จะเยอะ ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆมาอธิบายกันละกันสำหรับคุกกี้ผลัดแรกน่าปั้นนะผมแน่นอนอันดับหนึ่งใน patch นี้ที่ผมอวยยศมาตั้งแต่ตอนรีวิวน้องละนั่นก็คือคุกกี้รสครีมโซดาครีมโซดาเนี่ยเป็นตัวที่ผมบอกเลยว่าใน patch นี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากในฐานะคุกกี้ epic ทำแต้มผลัดแรกด้วยความที่น้องเนี่ยสามารถเล่นทำแต้มได้ดีทั้ง 3 ด่าน สามารถทำแต้มได้ระดับติด top score เลย แถมในเรื่องของเทคนิคการเล่นเนี่ยผมมองว่ามันก็โอเคนะ คือต่อให้ไม่สามารถเล่นให้เทคนิคเป๊ะๆได้อะแต่มันก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะแซง epic หลายๆตัวนะผมดังนั้นตัวของครีมโซดาเนี่ยเลยเป็นตัวที่ดีมากๆ แต่มันโยกเอาไปเล่นได้หลายอย่างด้วย ผลัด 2ก็พอเอาไปเล่นได้นะ ในตัว Breakout เนี่ยก็พอเอาไปแทนหลาย ๆ ตัวได้ ดังนั้นตัวของครีมโซดาเนี่ยเลยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆ ปั้นมาค่อนข้างใช้งานคุ้มค่า ก็เลยให้เป็นตัวที่น่าปั้นที่สุดแล้วใน patch นี้อันดับ1นะครับ อันดับ2นะผมยกให้เป็นต้นหอมเนาะเพราะอย่างที่พูดไปว่าต้นหอมเนี่ยโดยรวมผมมองว่าเป็นตัวที่เล่นไม่ยากมาก แต้มก็อยู่ในระดับเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะโอเค สามารถเล่นได้ทั้ง 3 ด่านเหมือนกัน แต่ก็จะมีความยากง่ายบ้าง แล้วแต่ด่านแล้วแต่เซต แต่โดยในภาพรวมเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ด้วยความที่ผมมองว่ามันเป็นตัวที่เป็นจังหวะพื้นฐานก็คือเก็บขวดเลือดใหญ่ 2 ขวด ในฐานะผลัดแรกอะ่ะผมมองว่ามันใช้งานได้ค่อนข้างโอเคเลย ก็เลยให้อยู่อันดับ 2 ไปนะผม อันดับ 3 นะผมก็ให้ drop ลงมาจาก patch ก่อน อย่างที่ผมเคยพูดไปว่าตัวเป็ดหลายๆตัวใน patch เนี้ยมันค่อนข้างที่จะ drop ลง แน่นอนว่าพอมันมีตัวที่ดีกว่ามา ก็ทำให้ตัวนี้ก็ drop ตามลงมานะก็คือชายมัสแคทนั่นเอง ชายมัสแคทเนี่ยก็ยังเป็นตัวเป็ดที่ผมมองว่าในเรื่องแต้มแน่นอนสู้พวกตัวใหม่ๆไม่ได้แล้ว แต่ในเรื่องของการเอาไปใช้งานเนี่ยผมมองว่ามันยังเป็นเป็ดที่ค่อนข้างโอเคอยู่ ก็เผื่อหลายคนงงเป็ดคืออะไรเป็ดคือตัวที่เอาไปทำได้หลายอย่าง แต่อาจจะไม่สุดสักทาง ก็เลยให้อยู่ในอันดับ 3 ไปนะผม อันดับ 4 นะผมก็ให้ drop ลงมาเหมือนกันนั่นก็คือเต้าหู้แผ่น เต้าหู้แผ่นเนี่ยถ้าพูดกันตามตรงสถานการณ์มันไม่ได้ต่างอะไรจาก patch ก่อนมากนะผมก็คือมันยังมีปัญหาในการเล่น M3 อยู่ แต่ M1 M2 เนี่ยผมถือว่ายังเป็นหนึ่งใน epic ระดับ top นะพอๆกับตัวของต้นหอมเลย แต่ที่ผมให้อันดับ 4 เนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกไป M3 มันยังมีปัญหาอยู่ ถ้าเทียบกับต้นหอมต้นหอมยังค่อนข้างโอเคกว่า เพราะว่ามันเล่นได้ทั้ง 3 ด่านและแต้มเนี่ยก็อยู่ในระดับใกล้เคียงหรือมากกว่านะผมอันดับ 5 ปลาไหลไฟฟ้านะผมปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยเป็นตัวที่ผมมองว่าก็คล้ายๆกับชายมาสแคทก็คือเป็นเป็ดเหมือนกัน แต่ว่าปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยมันมีข้อดีคือมันเป็นเป็ดที่เอาไปใช้งานได้หลากหลายกว่านะผมแต่ว่าแน่นอนที่ให้ drop ลงมาขนาดนี้ก็เป็นเรื่องแต้มแหละเป็นปัจจัยหลักนะผมด้วยความที่การทำแต้มเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าแต้มมันค่อนข้างที่จะน้อย ถ้าเทียบกับตัว top ใน meta ปัจจุบัน แต่ในเรื่องของการเอาไปใช้งานแบบเล่นง่าย เน้น เล่นสบายๆอะไรเงี้ยผมว่ามันยังพอไหวอยู่นะ ก็เลยให้อยู่อันดับ 5 ไปนะผมแล้วก็อันดับ 5 อีกตัวหนึ่งที่ผมให้ห้อยท้ายมาปิดในตารางรอบนี้ก็จะเป็นตัวของ Strawberry Stick Strawberry Stick เนี่ยเป็นตัวที่ผมมองว่าใน patch นี้ค่อนข้างโอเคขึ้นนะ ด้วยความที่มันสามารถเอาไปเล่นในการเล่นชิงถ้วยจริงได้ทั้ง 3 ด่านเลย แต่ว่าผลัด2เนี่ยมันต้องค่อนข้างใช้ตัวเฉพาะทางนิดนึง ผมก็เลยให้อยู่ห้อยท้ายอันดับ 5 ไป ทีนี้มาพูดกันถึงผลัด2น่าปั้นกันต่อนะผม จะสังเกตเห็นว่าผลัด2น่าปั้นผมจะลดให้เหลือแค่ 3 ตัวพอ ก็คือมี lobster มีไข่ปิ้ง แล้วก็มีโสมนะผมทุกคนจะสังเกตเห็นว่า 3 ตัวนี้จะมีจุดร่วมเดียวกันคือ เป็นผลัด 2 ที่ไม่ได้อิงกับจังหวะมาก คือสามารถเอาไปเล่นกับจังหวะไหนก็ได้ เหตุผลที่ผมให้เป็นอย่างเงี้ย เพราะว่าผมมองว่าพวกตัวผลัด2อะใน meta ปัจจุบันอะมันมีตัวให้ใช้งานได้หลากหลายมาก ถ้าเป็นผลัด2เซต top ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะชอบมีตัวที่เป็นตัวเฉพาะเซต ซึ่งมันก็ไม่ได้เล่นได้กับทุกตัว แต่ 3 ตัวเนี้ยอย่างที่บอกไปว่ามันสามารถเล่นได้ทั้งหมดเลย ผมเลยมองว่า 3 ตัวเนี้ยคือผลัด 2 ที่เป็นตัวเลือก top choice ที่สุด ถ้าจะเลือกทำผลัด 2 เฉพาะทางก็สามารถไปดูพวกเซตใน top score ได้ว่ามีตัวไหนบ้างที่เหมาะเอามาใช้นะครับผมพวกมันฝรั่งพวก Blue Slush ผมมองว่า patch นี้ก็ค่อนข้าง drop ลงเยอะ หลาย ๆ เซตเนี่ยมันมีจังหวะแปลกพิสดารหรืออาจจะเหมาะหรือไม่เหมาะอะไรเงี้ยหรือมีตัวที่แทนได้ดีกว่าอะไรเงี้ยมันเริ่มเข้ามาค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยมองว่าผลัด2เนี่ยให้ยืนพื้นไว้แค่ 3 ตัวนี้ก็พอนะผมก็ lobster ยังเหมือนเดิม เป็นตัวที่อาจจะเล่นยากหน่อย แต่ว่ายังสามารถเอาไปเล่นได้กับทุกเซตเหมือนกันไข่ปิ้งเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดที่มากกว่า lobster นิดนึง แต่โดยรวมก็ถือว่าใช้งานได้ดีเหมือนกันไม่ต่างกันมากนะผมส่วนโสมเป็นตัวฟรีที่หาได้จากหมวดเนื้อเรื่อง ในเรื่องแต้มเนี่ยมันอาจจะไม่เยอะก็จริงแต่ว่าก็กรณีเดียวกันกับ lobster ก็คือสามารถเอาโยกไปเล่นได้หลากหลาย ก็เลยให้ติด top ไปนะผมโอเค ทีนี้เราจะเห็นว่าจะมีช่องท้ายเพิ่มขึ้นมาอีกช่องหนึ่งนะผมนั่นก็คือช่องมีก็ดีนะผมก็คือจะเป็นตัวที่มีก็ดี แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ได้บังคับนะผมก็ขอพูดถึง 2 ตัวแรกก่อนก็คือ Mint Choc กับชีสเค้ก Mint Choc กับชีสเค้กเนี่ยมีก็ดีในที่นี้คือเป็นตัวที่ผมมองว่าถ้ามีก็เอามาใช้งานในการเก็บเหรียญได้ค่อนข้างโอเคมาก เพราะว่าหลายคนก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการวิ่งฟาร์มเหรียญกันถูกไหมล่ะ บางคนคุกกี้ยังไม่ตันอะไรเงี้ยก็ต้องวิ่งฟาร์มเหรียญเพื่อมา up level ผมมองว่า 2 ตัวเนี้ยถ้ามีติด ID ไว้ก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างโอเค ส่วนแก้วมังกรเนี่ยจะเป็นในกรณีที่ถ้าเราทำไหวก็ทำแต่ถ้าทำไม่ไหวก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโดดเด่น แล้วก็แซงคุกกี้หลาย ๆ ตัวไปมากนะผมส่วน Sugar Glass ก็จะเป็นในกรณีที่ปั้นมาไว้เล่น Breakout คือ Sugar Glass เนี่ยมันเป็นตัวที่ใช้งานได้ค่อนข้างจะดีใน Breakout ณปัจจุบันนะผมด้วยความที่มันเป็นสัตว์เลี้ยงในการคืนชีพ ตัวมันเนี่ยเอาไปเล่นได้หลากหลายมาก โยกไปเล่นได้ทั้ง 2 เบรกเลย โอเค ประมาณนี้สำหรับคุกกี้น่าปั้นใน patch นี้นะผมทีนี้มาต่อกันที่หัวข้อต่อมาก็คือคุกกี้ที่ความน่าปั้น drop ลงหรือไม่ค่อยน่าปั้นกันนะผม สำหรับคุกกี้ที่มาใน patch นี้ 3 ตัวเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอเคทั้ง 3 ตัวเลยนะชีสเค้กเนี่ยแต้มอาจจะไม่ได้โดดเด่น แต่ในเรื่องของการเอาไปใช้เก็บเหรียญเนี่ยผมมองว่าใช้งานได้ดีนะผมส่วนอีก 2 ตัวเนี่ยมันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างโดดเด่น เป็นตัวน่าปั้นนะผมตัวไหนที่ยังโดดเด่นใน M เดียวผมก็ยังไม่ได้ให้น่าปั้นมากขนาดนั้นนะผมอย่างมินเวเฟอร์ร็อกสตาร์ก๋วยเตี๋ยวหรือพวกตัวที่เอาไว้เล่น Breakout อย่างเดียวอะไรเงี้ยอย่างไดโนเสาร์หรือน้องไดโนดอกไม้น้ำอะไรเงี้ยสถานการณ์โดยรวมก็ไม่ต่างมาก หรือเป็นตัวผลัด2อย่างเดียวอย่างพุดดิ้งอะไรเงี้ยมันก็ยังคล้ายๆเดิมนะผมโอเค ทีนี้มาพูดกันถึงคุกกี้ Legendary กันบ้างนะผมสำหรับคุกกี้ Legendary แน่นอนตัวที่ยังดีที่สุดใน meta นี้ผมก็ยังให้เป็นแก้วมังกร แก้วมังกรเนี่ยใน patch นี้เป็นตัว top tier อันดับหนึ่งของตัว Legendary เลย ในการทำแต้มทั้ง 3 ด่านนะผมถ้าเทียบกับตัวที่มาใกล้ๆไล่เลี่ยกันที่เคยอยู่ในระดับเดียวกันอย่างสับปะรดดอกบัว น้องไทม์ผมให้ตัวพวกนี้เป็น tier 2รองลงมาจากตัวของแก้วมังกรแล้วนะผมด้วยความที่ใน meta เนี้ยการทำแต้มชิงถ้วย 3 ด่านเนี่ยผมมองว่า 3 ตัวที่ผมพูดมามันค่อนข้าง drop ลงไปเยอะ ด่าน M2 ก็ค่อนข้างแกงดอกบัวแกงสับปะรด น้องไทม์มันก็ยังพอยืนไหว แต่แต้มมันก็ไม่ได้โดดขนาดนั้น ก็จะมีตัวที่กลับมาหน่อยก็จะเป็นไซริทอโนวาในการเล่นชิงถ้วยในช่วงนี้นะผมแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการเล่น Breakout เนี่ยผมมองว่าพวกสับปะรดไทม์ดอกบัวอะไรเงี้ยมันก็อยู่ใน tier ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับแก้วมังกรนะผมแต่ด้วยความที่ชิงถ้วยอ่ะแก้วมังกรมันค่อนข้างจะโดดเด่นกว่าตัวอื่นค่อนข้างเยอะ แต่อันนี้ก็เผื่อใจไว้นิดนึงเพราะว่ามันก็ผ่านมาได้ประมาณ 2-3 อัปเดตแล้ว ก็มีสิทธิ์ที่ตัวของคุกกี้ Legendary ตัวใหม่เนี่ยจะเข้ามาในอนาคตที่จะถึงเร็วๆนี้ อาจจะเข้ามาประมาณสัก patch หน้าหรืออีก patch หนึ่งอะไรแบบนี้นะผมถ้าใครปั้นมังแก้วมังกรช่วงเนี้ยก็ต้องเข้าใจไว้นิดนึงว่ามันอาจจะมีสิทธิ์โดนผลักลงไปเป็นที่2นะผมแต่ว่าผมก็บอกเลยนะ ปั้นมายังไงก็ได้ใช้นะผมไม่ Breakout ก็ใช้เล่นผลัด2เพราะช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าผลัด2แก้วมังกรมาแรงมากกับหลายๆเซตมันก็เลยเป็นตัวที่ผมมองว่าทำมายังไงก็คุ้มค่านะผมแถม candy มันเนี่ยเราสามารถทำฟรีได้ด้วยจากการซื้อของในร้านค้านะผมอัญมณีเนาะซึ่งมันค่อนข้างที่จะโอเคกว่าถ้าเทียบกับ Legendary ใหม่ที่ถ้ามาปุ๊บมันก็ต้องรออีกประมาณสักอัปเดต2อัปเดตมันถึงจะมีมาขายในร้านค้าอะไรเงี้ยดังนั้นใครที่ไม่ได้ซีเรียสว่าแก้วมังกรจะ drop ลงไปเป็นที่ 2 หรืออยากหาคุกกี้ดีๆมาใช้สักตัวที่สามารถยังยืนยงใช้ได้ยาวนานเนี่ยผมมองว่าพวก Legendary อย่างแก้วมังกรอะไรเงี้ยก็ยังเป็นตัวที่ค่อนข้างดีอยู่ เพราะขนาดไซริทอโนวาไทม์อะไรเงี้ยปัจจุบันมันก็ยังใช้ได้อยู่เลยนะผม Legendary เนี่ยถ้าทำได้ก็ทำแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเหมือนเดิมโอเคสำหรับสถานการณ์คุกกี้ใน meta นี้ก็จะมีประมาณนี้นะผมหลักๆเนี่ยที่เปลี่ยนไปแบบเห็นชัดเจนเลยจะเป็นตัวของคุกกี้น่าปั้นนะก็ด้วยความที่ใน patch นี้เนี่ยมันมีคุกกี้ที่ดีมากๆอย่างครีมโซดาเข้ามานะผมทำให้ตารางของตัวน่าปั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเห็นชัดขึ้นว่ามีการเปลี่ยนแปลง ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าพวกตัวหลาย ๆ ตัวที่ผมเคยให้ขึ้น top ตารางอะไรเงี้ยมันก็จะ drop ตามลงไปนะผมอย่างพวก Blue Slash น้องเนอะไรแบบนี้ เพราะว่าหลักๆเลยผมมองว่าตัวพวกนั้นอ่ะมันเริ่มสู้พวกตัวใหม่ๆใน meta ไม่ไหวแล้ว แล้วก็มันมีปัญหาในเรื่องของการเล่น M3 ก็ถ้าสมมุติว่าในการอัปเดตเดือนหน้ามันมีการอัปเดตตัวของ M3 ใหม่มาปุ๊บแล้วหลายๆเซตมันกลับมาอะไรเงี้ยก็มีความน่าสนใจว่าพวกตัวหลายๆตัวที่เคย drop ไปก็อาจจะกลับมา พวกตัวที่เคยอยู่ในตารางบางตัวก็อาจจะ drop ตามลงไปอะไรแบบนี้นะผมบางตัวที่เคยใช้ได้ก็อาจจะหายไปอย่างก๋วยเตี๋ยวเมเฟอร์มินอะไรเงี้ยก็อาจจะ drop ลงไปก็ได้ก็ต้องรอดูอีกที แต่ณสถานการณ์ตอนนี้ปัจจุบันผมก็อย่างที่บอกไปครีมโซดาจะเป็นตัวที่ดีที่สุด ต่อมานะผมก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะสัตว์เลี้ยงเนี่ยเหมือนเดิมนะผมก็คือปั้นคุกกี้ตัวไหนก็ปั้นสัตว์เลี้ยงคู่หูตัวนั้นไม่มีอะไรพิสดารนะผมบางตัวเนี่ยก็อาจจะมีสัตว์เลี้ยง2ตัวก็ปั้นทั้ง2ตัวไปเลยเพราะว่า2ตัวเนี่ยก็ได้ใช้สถานการณ์ที่ต่างกัน ทีนี้เรามาต่อกันที่สมบัติกันนะผมสำหรับสมบัติเนี่ยถ้าดูจากตารางก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีบางชิ้นที่ผมให้ drop ไปบางชิ้นมันก็จะกลับมา แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนตารางลงเล็กน้อยนะผมเรามาพูดกันถึงสมบัติทำแต้มปกติที่น่าปั้นกันบ้างในแผ่นนี้นะผมก็จะที่เห็นจะเห็นว่าผมจะให้อยู่10ชิ้นนะก็ต่อจากนี้เนี่ยสำหรับสมบัติทำแต้มผมจะให้ไม่เกิน10ชิ้นนะผมมันจะได้ไม่ดูเยอะเกินไปนะก็คือผมจะดูจากว่าสมบัติชิ้นไหนที่ความนิยมเริ่ม drop ลงอะไรเงี้ยผมก็จะให้ตกลงนะผมแล้วอย่างนี้เห็นว่าช่วงนี้เนี่ยน้ำผลไม้สดค่อนข้างที่จะเป็นสมบัติที่โดดเด่นมากใน meta ช่วงนี้นะผมคือจะเห็นว่าหลายๆเซตเนี่ยคิดอะไรไม่ออกใช้สมบัติชิ้นนี้กันหมดเลยอารมณ์เหมือนหูฟังตอนช่วง patch ก่อนอะก็คือคิดอะไรไม่ออกก็ใช้หูฟังช่วงนี้ก็จะเป็นคิดอะไรไม่ออกก็ใช้น้ำผลไม้นะผมสองชิ้นนี้ก็จะเป็นสมบัติทำแต้ม epic ที่ผมมองว่าโดดเด่นที่สุดและใน meta นี้ส่วนพวกชิ้นอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นรองๆลงมานะผมส่วนสมบัติดาบอันใหม่ดาบแห่งตะวันเนี่ยถามว่าดีไหมผมมองว่ามันก็พอโอเคทำแต้มได้เยอะอยู่แต่ว่ามันเหมาะกับบางเซตเท่านั้นหรือมันเหมาะเอาไว้เล่นกับบางด่านมากกว่าเพราะว่าบางทีเนี่ยบางเซตจังหวะมันไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็อาจจะใช้ทำแต้มยากนะผมแต่โดยรวมถามว่ามันทำแต้มได้ดีไหมก็ทำแต้มได้ดีส่วน photocard เนี่ยเอาไว้เล่น Breakout นะผมแต่ถ้าไม่ได้สนใจเรื่อง Breakout หรือว่าไม่ได้สนใจว่าแต้มมันจะห่างกันนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องแคร์เรื่อง photocard ก็ได้นะผมมันเหมือนเป็นตัวเสริมมากกว่า ต่อมาก็จะเป็นสมบัติเยลลี่หมีนะผมสำหรับช่วงนี้เนี่ยสมบัติหมีจะเห็นได้ว่าช่วงนี้มันจะเน้นเล่นใน Breakout กันก็คือ Break Sugar Tear เนี่ยด้วยความที่กติกามันเป็นการเพิ่มคะแนนเยลลี่หมีแล้วก็โครงสร้างด่านมันเหมาะเอาไว้เล่นกับสมบัติเยลลี่หมีหลายๆชิ้นนะผมแต่ก็จะมีชิ้นหนึ่งก็คือเป็นหมีน้ำแข็งเกล็ดหิมะชิ้นนี้เอาไว้เล่น M Land 2ก็คือด่านตัวหอคอยคลื่นน้ำแข็งนะผมต่อมาก็จะเป็นพวกสมบัติสายเยลลี่นะผมสมบัติสายเยลลี่เหมือนเดิมนะก็จะมีโดดเด่น2ชิ้นที่เอาไว้เล่นได้หมดทุกโหมดก็จะมีตัวของฝนดาวตกกับลูกโป่งเอาไว้เล่นคู่กันซะส่วนใหญ่นะผมส่วนพรมก็ไว้เล่น Breakout ซะมากกว่าไว้เล่น combo กับลุงหมึกอะไรอย่างนี้แล้วก็วงเวทเนี่ย มันก็พอไว้เล่นในตัวของด่านทำแต้มปกติได้แต่ว่ามันเหมาะเล่นแค่กับบางเซตเท่านั้นนะส่วนสมบัติ speed ไม่มีอะไรต่างจากเดิมเหมือนกันนะก็จะมีตัวของ candy ดาวตกกับคมดาวจิ๋วส่วนดาบก็ไว้เล่น Breakout มากกว่านะสมบัติที่ควรมีก็เป็นเหมือนเดิมไม่มีอะไรต่างเหมือนกันนะจะมีโดดเด่น2ชิ้นก็คือเป็นเครื่องยนต์กับไข่คืนชีพที่ แนะนำว่าควรมีไว้เลย ส่วนอีก 4 ชิ้นเนี่ยมันเป็นทางเลือกนะผมมีไว้ก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่ว่าช่วงเนี้ย Breakout จะได้ใช้ค่อนข้างเยอะ มีโอกาสได้ใช้สูงนะผมแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสมบัติ Legendary นะผมสมบัติ Legendary เนี่ยช่วงนี้ก็จะมีฝนดาวตกกับนาฬิกาทรายเหมือนเดิม แต่ว่าฝนดาวตกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่เพราะมันเป็นสมบัติเฉพาะทางนะผมแต่จะมีนาฬิกาทรายเนี่ยที่ช่วงนี้จะค่อนข้างที่จะเสียวสันหลังนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้สมบัติ epic อย่างน้ำผลไม้สดค่อนข้างมาทำหน้าที่ได้ใกล้เคียงกันแล้ว แล้วก็บวกกับสมบัติมันก็มาค่อนข้างนานแล้วนะ ดังนั้นมีสิทธิ์สูงที่ในอัปเดตในอนาคตเนี่ยจะมีสมบัติ Legendary ใหม่เข้ามา ก็อารมณ์เดียวกับแก้วมังกรเลยคือ ถามว่ามันยังดีอยู่ไหม มันยังดีอยู่ แต่ก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าถ้าสมบัติใหม่เข้ามาหรือตัวใหม่เข้ามาอะไรเงี้ย มันจะทำหน้าที่ได้ดีกว่าอันเก่าแน่นอนนะผมแต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสว่าต้องทำอันใหม่เท่านั้น แล้วบวกกับเวลนาฬิกาทรายใกล้ตันอยู่แล้ว แล้วจะเอาไว้เล่น Breakout อะไรเงี้ย ผมมองว่าทำนาฬิกาทรายไว้ก็ได้นะผมยังไงก็ได้ใช้แน่นอน 100%สำหรับใน Breakout ส่วนถ้าใครที่เริ่มใหม่เลยอะไรเงี้ย ผมมองว่าก็ไปทำตัวของสมบัติ epic อย่างหูฟังหรือน้ำผลไม้ก็พอจะใช้งานทดแทนรอไปก่อนได้นะผมโอเค ก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับ patch นี้ปั้นอะไรกันประจำอัปเดตของเดือนสิงหาคมคุกกี้รสครีมโซดานะผมก็เป็นช่วงอัปเดตต้นเดือน อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ patch ค่อนข้างที่จะเห็นผลชัดเลยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเนื่องจากการมาของ M Land ใหม่เอ่ยแล้วก็การมาของคุกกี้ใหม่ที่ค่อนข้างส่งผลกับ meta พอสมควรนะผมก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถ comment สอบถามไว้ได้นะผมถ้าผมมีเวลาว่างหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะแวะมาตอบให้ หรือถ้ามีเพื่อนใจดีคนไหนที่ตอบแทนได้ก็ตอบให้แทนไปก่อนก็ได้นะผมโอเค ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย